เพียงแค่คุณผู้ชมทำอย่างนี้ คุณผู้ชมก็สามารถหาเงินและอัปเกรดตัวละครไปได้อย่างพร้อมกัน ซึ่งวิธีการก็คือ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับผม เอาละครับกลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับ1สัปดาห์ที่ผ่านไปนั่นเองพบกับผมนะครับ Pain AGrame นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่ผมหายไปยาวนานถึง3สัปดาห์เต็มนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ผมก็ได้ทำการกลับมาแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากทางผมเนี่ยติดธุระนั่นเองนะครับแต่วันนี้นะครับผมได้ทำการศึกษาวิธีการที่เราจะทำเงินและก็พัฒนาตัวละครไปได้โดยที่1สัปดาห์เนี่ยสามารถทำเงินได้อยู่ที่ 1,500,000 กันเลยทีเดียวทั้งที่ยังอัพตัวละครได้ปกตินั่นเองนะครับ ส่วนผมทำอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยครับผม เอาละครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือผมจะต้องอธิบายก่อนนะครับว่าวิธีการของผมเนี่ยมันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้หรือมีอีกหลายวิธีการนะครับแต่วิธีการนี้เนี่ยผมมองแล้วว่า1เราได้อัปเกรดตัวละครอย่างต่อเนื่องสามารถอัปเกรดได้ขั้น4ขั้น5ได้อย่างสบายๆโดยที่ไม่ต้องเปลืองหินอัปเกรดเลย2ก็คือในระหว่างอาการอัปเกรดนี้ เราก็ยังสามารถได้เงิน สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 นั่นเองนะครับ ผมทำยังไงนะครับวิธีการของผมก็คือผมเนี่ยทำเพียงแต่แค่การขุดนั่นเองนะครับ ผมขุดแร่อย่างเดียวครับผมแต่ผมขุดแร่แล้วผมไม่ได้เอาแร่มาขายโดยตรงนะครับ ผมไม่ได้เอาแร่มาขายโดยตรงวิธีการของผมก็คือผมเนี่ยทำการ ขุดแร่นะครับทั้งหมด ทีละ 4,000 stamina นะครับขุดแร่ 4,000 stamina พอขุดเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือ ขออภัยนะครับ สิ่งที่ผมทำนั่นก็คือตัวผมนะครับจะทำการนำแร่นะครับมาหลอมเป็นบาวเดียมขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาตัวแร่มาหลอมเป็นบาวเดียมขั้นหนึ่งทำไมถึงต้องเป็นบาวเดียมขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าบาวเดียมขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ในการทำเนี่ยมันใช้ถ่านครับผมมันใช้ถ่านขั้นหนึ่งซึ่งถ่านขั้นหนึ่งเนี่ยราคานะครับปัจจุบัน370และเป็นของที่ขาดตลาดนะครับเนื่องจากคนเนี่ยขุดมาแล้วก็ขายกันดิบๆนั่นเองนะครับแต่ถามกับว่าถ่านขั้นหนึ่งเนี่ยเอาทำอะไรได้บ้างลองดูสิครับ หลักๆเขาก็แค่เอาไปทำตัวของโอริอีลูและบาเดียมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่จะใช้ถ่านให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยในเมื่อมันหมดตลาดเนี่ยผมก็เลยมองว่าทำบาเดียมขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งการขุด1ครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะได้บาเดียมขั้นหนึ่งนะครับมาอยู่ที่ประมาณ200นั่นเองนะครับและได้ถ่านมาอยู่ที่ประมาณ120กว่านะครับเมื่อทำการ หลอมนะครับเราก็จะได้บาเดียมมาจำนวนหนึ่งนะครับทีนี้เมื่อเรานำไปขายนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือ ได้เพชรแดงมาอยู่ที่ประมาณ 70,000 เพชรแดงนั่นเองนะครับ70,000 ถึง 90,000 เพชรแดงครับ หลังจากคุณผู้ชมได้เพชร แดงมา 70,000 นะครับหรือ 90,000 เพชรแดงแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับทำการนำเพชรแดงครับไปซื้อปลาครับ นำเพชรแดงไปซื้อปลาทำไมถึงเอาเพชรแดงไปซื้อปลานะครับปลาที่เราจะซื้อเนี่ยคือปลาของ การทำโอรินั่นเองนะครับหรือก็คือเจ้ากรฟฟิตนั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเอาเงินทั้ง 90,000 เนี่ย ไปซื้อกรฟฟิตให้หมดเลยครับ เอาไปซื้อกรฟฟิตให้หมดพอคุณผู้ชมทำการซื้อกรฟฟิตเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมนะครับนำกรฟฟิตของเราเนี่ย ไปหลอมครับ นำไปหลอมไปเพื่อเป็นโอริขั้น2นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน1วันเนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถหลอมโอริขั้น2เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 15-20 ก้อนนั่นเองนะครับซึ่งก้อนหนึ่งปัจจุบันนะครับลองดูราคาครับผม ซึ่งก้อนหนึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ที่ราคา 14,000 นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆว่าแค่คุณผู้ชมเนี่ยทำการหลอมได้แค่10ก้อนเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้มา 140,000 แล้วครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมเสียแค่ค่าขุดแร่นะครับผมซึ่งเวลาขุดแร่เนี่ยผมจะขุดแร่ทีละ5จอบนะครับและเหลือ stamina อีก500ในการหลอมนั่นเอง เดี๋ยวทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เงินมา 150,000 นะครับผมแต่คุณผู้ชม ยังไม่ได้เสียในส่วนของหินอัปเกรดไปเลย เอาละครับทีนี้นะครับตัวกับผมเนี่ยก็จะมาทำการ สร้างแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูเลยนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับตัวผมเพิ่งทำการขุดแร่แบบเสร็จๆร้อนๆนะครับและไม่มี stamina เหลือเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับปริมาณแร่นะครับที่ได้มาก็จะมีดังนี้นั่นเองนะครับก็จะมากจะน้อยก็แล้วแต่การสุ่มนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าผมเนี่ยทำจริงๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับโอริขั้น2นะครับ มีการขายโอริขั้น2ออกไปนั่นเองราคาอยู่ที่ 14,000 นะครับผมและทำบาวเดียมขึ้นมานะครับหลังจากทำบาวเดียมก็จะเห็นว่ามีผมซื้อปลาด้วยแล้วก็ไปทำโอรินั่นเองนะครับทำอย่างนี้ทุกวันครับคุณผู้ชมก็จะมีเงินวันละประมาณอยู่ที่ 150,000 นั่นเองนะครับผม เอาละครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแสดงสาธิตวิธีการทำของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวผมไม่มี stamina นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ขวดเหลืองก่อนนั่นเองนะครับเพื่อมาสาธิตว่าทำอย่างไรนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการ ย่อยนะครับในส่วนของบาวเดียมครับย่อยบาวเดียม ทั้งขั้น2และขั้น3นะครับย่อยให้เหลือขั้น1หมดเลยนั่นเองนะครับ กดย่อยเลยครับ กดย่อยได้เลยกดย่อยไปได้เลยครับผม พอคุณผู้ชมนะครับทำการย่อยบาเดียมนะครับ ส่วนต่อมาก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการย่อยถ่านนั่นเองนะครับย่อยถ่านขั้น3แล้วก็ขั้น2ครับให้เหลือเพียงแค่ขั้น1นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าวิธีการอื่นมีเยอะแยะทำไมถึงต้องเป็นพวกหิน refine นะครับเหตุผลง่ายๆครับผมเพราะว่าผมมองว่าหิน refine เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกใช้เยอะที่สุดครับเพราะโอกาสขึ้นมันยากที่สุดนั่นเองนะครับออฟแมวก็ยากก็จริงนะครับแต่ออฟแมวมันอยู่กับที่ครับมันแตกต่างกับตัวของ refine ที่มีการลดลงเสมอนั่นเอง พอคุณผู้ชมนะครับทำการ หลอมมาเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็หลอมได้ประมาณที่15ก้อนครับแล้วก็นำไปขายนะครับซึ่งราคาที่ขายนะครับผมจะแนะนำว่าห้ามต่ำกว่า 6,000 นั่นเองนะครับ ไม่ต้องต่ำกว่า 6,000 ครับยังไงก็ออกนั่นเองนะครับวันเดียวออกแน่นอนไม่ถึงครึ่งวันก็ออกครับผม ตั้งขายไปเลยครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากตัวกับผมเนี่ยมีเงินอยู่ที่ 150,000 นั่นเองนะครับซึ่งตัวกับผมเนี่ยถ้าเกิดทำการขายหินบาเรียมหมดเนี่ยผมก็จะได้ 90,000 เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเอาเงิน 90,000 เนี่ยไปทำการซื้อปลาเลยนั่นเองนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ ไปที่ปลาครับแล้วต้องทำการซื้อปลาโกลฟฟิชนั่นเองนะครับหรือปลาที่มีแสงที่หัวนี่แหละครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับราคาตัวละ 90,000 นะครับผมก็จะมาซื้อมาที่อยู่90 ตัวนั่นเองนะครับ หลักการนะครับให้คุณผู้ชมนะครับซื้อปลาพวกนี้นะครับเป็นตัวเลขที่หาร9ลงตัวนั่นเองนะครับเพราะปลาพวกนี้ ใช้9ตัวต่อครั้งนั่นเองนะครับในการหลอม หลังจากคุณผู้ชมได้ปลามาแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการ ย่อยบาเดียมขั้น3นั่นเองนะครับย่อยบาเดียมขั้น3และก็ทำการผสมบาเดียม ขออภัยด้วยครับ ผสมโอลินั่นเองนะครับผสมโอลิขั้น2พอเราได้หินโอลิมาแล้วนะครับก็ให้เรานำไปหลอมกับตัวส่วนของปลาที่เราซื้อมานั่นเองนะครับกดไปให้หมดเลยครับ หลอมได้เลยครับผม เอาละครับหลังจากคุณผู้ชมได้ในส่วนของปลามาแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย นำหินโอลิขั้น2ที่เราได้มานะครับนำไปขายนั่นเองนะครับนำไปขายครับ ตั้งขายไปเลยทั้ง10ก้อนครับ เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมก็จะได้เงินอยู่ที่ 150,000 นั่นเองต่อวันครับ โดยที่ คุณผู้ชมนะครับได้ส่วนของ 150,000 มาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เสียในส่วนของ หินอัปเกรดหรือหินออฟแมวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ เราสังเกตดีนะครับผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวอัปเกรดแล้วก็ตัวออฟแมวเลยนะครับหมายความว่า 150,000 ที่คุณผู้ชมได้มาเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำอัปเกรดกับออฟแมวเนี่ยไปพัฒนาตัวละครได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับ เพียงคุณผู้ชมนะครับทำแบบนี้5วันถึง6วันครับคุณผู้ชมก็ได้มาที่ 900,000 แล้วนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับผมยังเหลือในส่วนของหินอัปเกรดนะครับผมก็จะเอาหินอัปเกรดขั้น1กับหินอัปเกรดขั้น2นะครับมาผสมเพื่อสะสมหินอัปเกรดขั้น3ไว้นั่นเองเพื่อทำในส่วนของการอัปเกรดขั้น5นั่นเองนะครับและมีหินออฟแมวเหลืออีกเป็นขโยงเลย เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับหากคุณผู้ชมคนใดมีคำถามสงสัยอยากได้ความรู้อะไรก็สามารถทักมาแล้วก็ถามมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็คงเพียงแค่นี้นะครับนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับอย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ